สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนสิงห์ Family นะครับ นำท่านมาเยี่ยมชมนะครับ สถานีรถไฟแม่กลอง หรือที่เรารู้จักกันดีนะครับ ตลาดร่มหุบ นะฮะ ว่าสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลานี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยว นะฮะวันหนึ่งเป็นพันๆนะฮะ แน่นที่สถานีรถไฟเนี่ยแน่นหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ ไม่มีเลยครับ เห็นใจนะครับสำหรับพี่น้องแม่ค้าแม่ขายที่อยู่บริเวณด้านข้างนี้นะครับ ก็ต้องมาประสบปัญหาเจอภาวะอย่างนี้ นะฮะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจเอาใจช่วยกันนะครับ ต้องอดทนสู้ต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคงอีกจะไม่นานสถานการณ์ก็คงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ นะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับสถานีรถไฟแม่กลอง หรือตลาดร่มหุบของเรานะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะครับ ร้านไหนที่ แบกภาระไม่ไหวนะฮะก็คงจะต้องหยุด หยุดพักไปก่อนนะครับ เนาะ หยุดพัก ตั้งหลักกันใหม่นะครับพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้ซึ่งโดยปกติแล้วที่ผ่านมานี่จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยนั่งเต็มร้านเลยนะครับตามร้านค้าต่างๆนะฮะ จะนั่งเต็มร้านเลย แต่วันนี้ก็ต้องทำใจนะครับวันนี้ก็ต้องทำใจอ่ะเอาใจช่วยกัน ทุกร้านทุกคนนะครับ สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งมานั่งนะฮะช้อปปิ้งชมวิว นะครับ ทานกาแฟ ครับแต่วันนี้ มีแต่ร้านครับ มีแต่ร้านครับ อืม กลับมาทันทีแต่ครับ ความคลึกครื้นเรียกร้องให้กลับมาได้แล้ว โควิดจงไปได้แล้วจ้าอย่ามาอยู่นานเลยจ้าโควิดจ๋า อีกไม่นานอีกไม่นานครับ สถานการณ์ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ดูครับ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโควิดรอบสองนะครับ ทำให้พี่น้องแม่ค้าแม่ขายได้รับผลกระทบ ทุกร้านค้าเลยนะฮะทุกที่เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ในเบื้องต้นก็ให้เห็นภาพ นะฮะบรรยากาศในปัจจุบันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไร คืบหน้าเดี๋ยวบ้านสวนสิงห์ Family จะรายงานให้ ได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ